ที่อะไร
วิธีที่ให้มันกลม ไม่ไหวก็เดินลงใช่นี่ไม่กลมแล้วมันจะโป่งมันจะไม่โดนไอ้นี่คุยตรงลาง อันนี้เขาใช้จุดไฟในป่ากับเป่าลูกดอก ถ้าจริงๆถ้าว่าเป็นบ้านเราเขาเรียกซ้ำลี่ แต่คุยเตาล่างนี่มันจะเล่นไฟมันจะติดอายแล้วก็มันเบาถ้ามันจะเบาเลยมัน ผ้าตัวนี้ดันตัวนี้ไม่ได้
แต่ว่าไม่อัดตายมันก็
ไม่อัดอันนี้ตัวนี้ตัวอัด
อีกดอกนะ
ครับ
จะได้ขึ้นถ้ำแล้ว
ครับ เดี๋ยว มึงยืนถือไปนี่ก่อนไม่ต้องเบา เดี๋ยวบอกว่าเบาแต่มึงเบาเนาะ ถือก่อน
ช้าๆนะมันต้องเก็บนะทำทาก่อนทำทาก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนถือบันอะไรหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่เบากัน ไม่เบากัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนไม่เบากัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก็ท้ายไปทางบนก่อน
อ้าวสีไหนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา
สีไหนสีไหน
สีม่วง
เป่าเป่า
ม่วงเป่า
เป่า
โอ้ โอ้